ป๊อก...ชวนคุย ลุยงานท้องถิ่นสุขภาพดี
มีหลักประกัน ท้องถิ่นสร้างสรรค์กปทสนับสนุน
สวัสดีค่ะ ป๊อก...ชวนคุย ลุยงานท้องถิ่นวันนี้นะคะ เรานำทุกท่านนะคะมาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะวังด้งนะคะ แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านปลัดนะคะ ว่าที่ร้อยโท นครินทร์ ปกแก้วนะคะ ท่านเป็นปลัดอยู่ที่อบต.วังด้งค่ะ ขออนุญาตชวนคุยนะคะเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของระบบหลักประกันสุขภาพอะค่ะ กับงานท้องถิ่นที่จะขับเคลื่อนร่วมกันนะคะนะคะ ให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ยทางอบต.เองอะค่ะ มีเอ่อแนวทางหรือว่าการขับเคลื่อนงานยังไงบ้างคะ
ครับก็ส่วนมากนะครับทางท้องถิ่นกับทางกองทุนสปสชในระดับพื้นที่นะครับก็จะ
ค่ะ
ทำงานร่วมกันโดยตลอดนะครับในการดูแลกลุ่มเป้าหมายห้ากลุ่มของ
ค่ะ
ตาม กฎหมายนะครับที่หรือว่าระเบียบของ กองทุนสปสชนะครับในระดับพื้นที่แต่ว่า
ค่ะ
ของเราก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลวังด้งนะครับ ก็ส่วนมากก็จะดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีนะครับในกลุ่มเป้าหมายหลักๆไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุกลุ่มเด็ก กลุ่มสตรีหรือว่ากลุ่มคนพิการซึ่งเป็นกลุ่มหลักๆที่จะต้องบริหารจัดการนะครับ
ค่ะ
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือว่าทำงานมาสักสักหลายปีก็ส่วนมากก็จะเน้น ตาม กลุ่มชี้วัดพวกนี้แหละครับคือเข้าไปดูแลเข้าไปส่งเสริมเข้าไปปรับปรุงนะครับเพื่อยกคุณภาพชีวิตนะครับ
อืม ค่ะ
แม้แต่ ทำร่วมกับ ซี ไอ ก็มีนะครับอะไรพวกนี้นะครับก็จะ
ค่ะ
พยายามที่จะเข้าไป support หรือว่ารองรองรับนะครับ
อืม
ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากกองทุนสปสชแล้วก็ทางไม่ว่าจะเป็นในระดับพื้นที่ก็จะเป็นรพสตนะครับ
อืม
ซึ่งในในการขับเคลื่อนส่วนมากก็เจ้าหน้าที่ของรพสตกับเจ้าหน้าที่ของอบตเนี่ยก็จะทำงานร่วมกันโดยการลงพื้นที่การเยี่ยม
ค่ะ
บ้านผู้สูงอายุอย่างเงี้ยผู้ป่วยติดเตียงอะไรเงี้ยที่เราทำกันอยู่นะครับเราก็จะทำการควบคุมโรคไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดต่างๆไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออกอะไรเงี้ยก็จะเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
support กันโดยตลอด โดยส่วนหนึ่งถ้างบประมาณไม่ไม่เพียงพอนะครับก็เราก็จะ ได้รับจาก ทางท้องถิ่นนะครับเข้าไปเสริม เพื่อให้ครอบคลุมแล้วก็ดูแลนะครับเพื่อให้ลด ภาวะเสี่ยงหรืออันตรายที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่นะครับผม
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วประโยชน์อะค่ะของการขับเคลื่อนงานสุขภาพกับท้องถิ่นเนี่ยค่ะ เห็นประโยชน์อะไรบ้างอะคะในการทำงานในลักษณะของการร่วมความร่วมมือระหว่างท้องถิ่นกับเอ่องานสาธารณสุข
ถ้าถ้าพูดถึงประโยชน์นะครับโอ้โหสูงครับในเคสใหญ่ๆนะครับเราก็ต้องมีงบสนับสนุนลงมานะครับแต่ส่วนมากก็
ค่ะ
ทางรัฐบาลนะครับโดยกรมส่งเสริมร่วมกับ กองทุนสปสชก็จะ ก็จะให้เราทำโครงการที่รองรับด้านนี้อยู่แล้วนะครับการดูแลถามว่าได้ประโยชน์ไหมได้เยอะเลยครับ
ค่ะ
ได้มากด้วยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คิดว่า ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ดูแลกันมากขึ้นนะครับไม่ไม่คือไม่ได้ทอดทิ้งกันเลยครับแม้แต่ผู้ป่วยติดเตียงอะไรเงี้ยหรือผู้สูงอายุที่นั่นแล้วก็มีการเข้าไปในเรื่องของกลุ่มอาชีพนะครับ
ค่ะ
เข้าไปส่งเสริมด้วยอย่างเงี้ยก็จะได้
ค่ะ
ต่อเนื่องกันนะครับบางทีเราก็ได้งบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมพัฒนาชุมชนหรืออะไรเงี้ยครับเข้ามาส่งเสริมเข้าไปอีกแรงหนึ่งนะครับทำให้
ค่ะ
อะไรนะชีวิตความเป็นอยู่ของของผู้สูงอายุ หรือว่ากลุ่มเป้าหมายต่างๆ ที่เรามีเนี่ยก็ได้รับการดูแลมากขึ้น
ดูแลอืม
นะครับ
ค่ะ ประโยชน์จากกองทุนนี่มีมากเลยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ กองทุนที่นี่ไม่ทอดทิ้งใคร
ครับผม
นะคะ ดูแลทุกสิทธิ์ดูแลทุกท่านทุกคนเลยนะคะ
ก็เสร็จ ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านปลัดด้วยนะคะ ที่มาให้เกร็ดความรู้ดีๆนะคะ ในการขับเคลื่อนงานของกองทุนท้องถิ่น และก็ระบบหลักประกันสุขภาพนี้นะคะ ขอบคุณท่านปลัดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วการขับเคลื่อนงานในท้องถิ่นเนี่ยนะคะ นอกจากอาศัยทีมงานที่จะต้องขับเคลื่อนงานในด้านต่างๆ แล้ว ทราบว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านวังด้งเองเนี่ยทำเรื่องของ long term care ใช่ไหมคะ ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงร่วมกับท้องถิ่น ความร่วมมือกันยังไงบ้างคะป๊อก...ชวนคุย ลุยงานท้องถิ่นสุขภาพดี
คัดครับ มอไซค์มา คัดครับ โทษที มอไซค์มา
มอเตอร์ไซค์มาอีก
คัดครับ มอไซค์มา <laughs>